ไอโซลาร์เซลล์มันก็ทำงาน เราก็ขุดคลองให้ไก่ไปเรื่อยครับ ในนี้ก็จะมีตั้งแต่มะยงชิดมี ประดู่ตะแบกอะไรอยู่ในนี้
ไล่ไปเรื่อยเลย
ไล่ไปเรื่อยเลยนะฮะแล้วแต่เราแล้วเราก็ปลูก
แต่นี่ดินมันเหนียวคลองไส้ไก่มันก็ไปได้
ไปได้เลยครับไปได้
แต่ถ้าดินท้องไร่ท้องไร่อะ
ถ้าเป็นดินทรายก็ น่าจะลำบากนิดนึงน่าต้องทำราง
ทำรางมันเหรอ ทำรางมันดีกว่านะ
ใช้ไม้ไผ่ไม้อะไรอะไรไปก็ได้ครับไอ้
อืม อ๋อนี่ปลูกข้าวโพดปลูกอะไรหมดเลย
นี่มันก็ไปเรื่อย ครับผมนะฮะ ในนี้
อืม
ก็เป็นไร่นาสวนผสมที่แต่เดิมเนี่ยตรงนี้เป็นนา
เป็นนาหมดเลย
12ไร่ ครับเป็นนา12ทั้ง12ไร่แล้วผมก็ปรับ เดินตามศาสตร์พระราชานั่นก็คือ เหลือนาเดี๋ยวไปดูนา
ครับ
ที่นี่จะมีเครื่องสีข้าวเองนะฮะปลูกข้าวกินเอง
อืมเห็นแล้วเมื่อกี้
แล้วก็ ทำนาปลูกพืชปลูกผักไร่นาสวนผสม180กว่าสายพันธุ์อยู่ในนี้นะครับข้างหน้านี่จะเป็นไม้ยางไม้แดงไม้ประดู่กระทิงนะฮะพวกนี้จะเป็นไม้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจไม้สักล้อมรอบ
ครับ อืม
นะครับ
โอ้ยงั้นอาจารย์สดซื้อมาก็ถูกแล้ว
ครับ
วันนั้นไปสวนเกษตรของผู้ใหญ่สมบูรณ์คงรู้จักนะ
ครับ
ที่อะไรนะสนามชัยเขต เพราะมันไปซื้อพันไม้มาจากนู่นนะ
อ๋อครับ นี่ในนี้ก็จะเป็นพวก ผลไม้ต่างๆนะฮะละมุดส้มโอนะฮะขาวใหญ่
อืม
มะละกอกล้วย
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์นี่ต้นอินจันนี่กระลิงปิงนู่นมะดันนี่แคนา
ลูก อืม ครับ
ไอ้นี่ลูกว่า
ครับ
นะครับไอ้นู่นแคแสดต้นใหญ่ๆตรงนู้นแคแสด
อืม
ทางนู้นก็เป็นวันมะยงชิดด้วยอะไรด้วยนะครับ
โหบ่อนี้น้ำใสจังเลย
ฮะนี่ลึก3 เมตรนี่ขุดบ่อผิดไม่มีตะพักแต่ก่อน ยังไม่ได้
อ๋อต้องมีตะพักคือมีชานมันลงไปใช่ไหม
มันต้องครับมันต้องมีชาลงไปตรงนี้ก็เป็นนาโยน
อืม
นะฮะนี่ทำนาโยน
นี่นายโยน
นะฮะ นี่ที่ไร่กว่า
อ้าวแถวนี้นาโยนไม่มีนาดำเหรอ
นาดำเดี๋ยวนี้แรงงานมันหายาก
อ๋อไม่ไหวต้องใช้โยนเอา
นะฮะ ใช้โยนเอาดีกว่า
อืม
นะครับ
เนี่ยผอเขามาดูบอกเอ้ยอยู่กลางนะ
แล้ว นี่ข้างๆก็มีปลาอันนี้เป็นคลองไส้ไก่สำหรับเลี้ยงปลารอบเลยนะฮะ
อืม
ในนี้ก็จะมีปลามีอะไรเป็น
ผม
ตรงนี้เป็น แหล่งเรียนรู้แบบ การเลี้ยงปลาแบบยั่งยืน การเลี้ยงปลาแบบยั่งยืนคือปล่อยปลาครั้งเดียวมีกินตลอดชีวิต
อืม
ตรงนี้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลานะฮะที่ว่าทำไมเป็นแบบยั่งยืนนั่นก็คือเราซื้อมาครั้งเดียวเนี่ยซื้อมาเมื่อปี50ปล่อยเมื่อปี
ครับ
50แล้วตอนนี้